I got you. You're never gonna make it. You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. I you know think you're different, and you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's too many obstacles you got to stop it go to be a pronoun with your time no more who the fuck are you to tell me what to do how don't give a damn if you say you disapprove i'm going to make my move i'm going -hmm. to make mm a -hmm. suit cuz that's what i wanna fucking do cuz all these opinions and all these positions they come in in millions they're in your vision but no you can't listen that shit all right what are you I maybe you it am never gonna ดีผมจะได้ยิงได้ดีเตันนี้แน่ออกมารัาประตูแงนิ่งแล้วเนี่ยผมไม่โดนเดียวแต่คอมมันแรงนะเยซูเปเจเนี่ยม,มันองงนี้ไงมัน ผมดูดูแผนที่ดิโอ้ไกลแล้วโอ้ยยังเออเห็นตรงลงตรงระพังถนนเลยยิงเลยพี่เบิร์ดการันคนให้เฮ้ยเฮ้ยเอพอ ออพี่ต้องสอนแตงโมเล่นอไนเปล่ะตาดีขนาดนั้นใช่ตาดีสวยดีโค้ทาถ้าเราโดนตัวบนเนินฝั่งซ้ายมือลงมาเราก็ตายมันวัดมันวัดมายิงวิแมนก่อนไม่งั้นมันจะมาอยู่ตรงหน้าไม่ได้เพราะว่าอะไรนี่แหละมันไม่สนุกแต่จะไปซื้อนี่มันซื้อที่รังที่เซเว่นไหม

ไหนไม่ให้โดยต้องรองมันเรงคนนะเบิร์ตไม่ต้องรีบหรอไลยตายโ,โห ถ้าเรามกํลังอ้อมข้าไปประต sí? ูหลังอิงเรือไม่ทำไมมันยิงแม่เนี่ยก็ตายอ้ยมันเห็นโคตรไกลลยเมื่อกี้เนี่ยเออเป็นแล้วนะ1เมตไอ้ดแต่ใช้ NVD ยิงเห็นไม่รูกมาใส่เพิร์สเลยไม่เดียวเลย Cheer on screen, okay, this a dream, and I pray as a team. One day it be me. If I want it, then i get it. Head, don't we get it? Push myself to the limit. If I play it, then i win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I will stay, I just lose it, I don't shake I live. Then we get finding but

ไอคนคนคนตุ๋ผมเบิร์ตข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามาดูมาดูยิงยิงเออวางแล้วยิงเออยิงเอ้ยโน่นโน่นโน่นยิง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 น่าประเตยิงไปยิงไปเรื่อย